สวัสดีครับ ผมชื่อโรโบ รับหน้าที่พาทุกคนไปทำความรู้จักกับระบบสุริยะในวันนี้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับระบบสุริยะกันครับ ระบบสุริยะคือระบบที่ยึดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และมีวัตถุอื่นๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เนื่องจากแรงโน้มถ่วง ได้แก่ดาวเคราะห์แปดดวงกับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดวง ดาวเคราะห์แคระห้าดวงกับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้วสี่ดวง และวัตถุขนาดเล็กอื่นๆอีกนับล้านชิ้น ซึ่งเมื่อสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตก็จะเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์เหล่านั้นนั่นเอง มาถึงตรงนี้ทุกคนคงจะสงสัยสินะครับว่าระบบสุริยะเกิดขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนหายสงสัยเองครับ ระบบสุริยะเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มฝุ่นและแก๊สในอวกาศที่เรียกว่าโซลาร์เนบิวลาที่ได้รวมตัวกันเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีมาแล้ว เมื่อสสารมากขึ้นแรงโน้มถ่วงระหว่างมวลสารจึงมากขึ้นตามไปด้วย กลุ่มฝุ่นและแก๊สยุบตัวและหมุนเป็นรูปจาน แรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นสร้างแรงกดดันที่ใจกลางจนอุณหภูมิสูงถึง สิบห้า ล้านเคลวิน จุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันหลอมรวมอะตอมของไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม ทำให้ดวงอาทิตย์กำเนิดเป็นดาวฤกษ์ วัสดุรอบดวงอาทิตย์ยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยโมเมนตัมที่มีอยู่ จากนั้นมวลสารในวงโคจรแต่ละชั้นก็รวมตัวกันจนเป็นดาวเคราะห์ และนั่นก็คือการกำเนิดของระบบสุริยะนั่นเองครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าระบบสุริยะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักกับสมาชิกของระบบสุริยะกันดีกว่าครับ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ณใจกลางของระบบสุริยะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านกิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลก หนึ่งร้อยเก้า เท่า และมีมวลประมาณ สามแสนสามหมื่น เท่า คิดเป็นประมาณร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดหก ของมวลทั้งหมดของระบบสุริยะ ด้วยปริมาณมวลที่มหาศาลทำให้ดวงอาทิตย์มีความหนาแน่นภายในที่สูง มากพอจะทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันอย่างต่อเนื่อง และปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา โดยมากเป็นพลังงานที่แผ่ออกไปในลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นแสง ดวงอาทิตย์ถูกแบ่งโครงสร้างออกคร่าวๆเป็นโครงสร้างภายในสามชั้น และโครงสร้างภายนอกอีกสามชั้น โดยโครงสร้างภายนอกนั้นจะเป็นชั้นบรรยากาศที่มีอยู่สามชั้น ประกอบไปด้วยชั้นโฟโตสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้นในสุด ถัดมาเป็นชั้นโครโมสเฟียร์ และชั้นนอกสุดคือชั้นโคโรนา โดยชั้นที่อยู่ใกล้พื้นผิวของดวงอาทิตย์จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าชั้นที่อยู่ห่างออกไป ส่วนโครงสร้างภายในนั้นจะประกอบไปด้วยโซนการพาความร้อน ถัดมาเป็นบริเวณแผ่รังสี และสุดท้ายคือแกนกลาง โดยที่แกนกลางคือส่วนที่เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งมีความร้อนถึง สิบห้า ล้านเคลวิน ซึ่งที่จุดนี้จะมีการหลอมอะตอมของไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม แล้วปลดปล่อยพลังงานออกมา ส่วนบริเวณแผ่รังสีคือโซนที่รับพลังงานมาจากแกนกลาง เพื่อพาออกไปสู่ผิวด้านบนด้วยการแผ่รังสีแกมมา และสุดท้ายโซนการพาความร้อนเป็นโซนที่มีความปั่นป่วนอย่างมาก ซึ่งเต็มไปด้วยการหมุนวนของก๊าซที่มีความร้อนสูง โดยภาพรวมแล้วคือโซนที่ถ่ายเทพลังงานจากด้านในสู่ผิวนอกของดวงอาทิตย์ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าหกเก้า วัน ดาวพุธมีชั้นบรรยากาศที่เบาบางและมีเสถียรภาพต่ำ เพราะมีขนาดเล็กจนไม่มีแรงดึงดูดพอต่อการกักเก็บอะตอมของก๊าซไว้ ชั้นบรรยากาศของดาวพุธประกอบไปด้วย ไฮโดรเจน ฮีเลียม ออกซิเจน โซเดียม แคลเซียม โพแทสเซียม และน้ำ มีความดันบรรยากาศประมาณ สิบถึงสิบสี่ บาร์ โครงสร้างของดาวพุธประกอบไปด้วย หนึ่ง เปลือกมีความหนาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลเมตร สอง แมนเทิลมีความหนาประมาณ หกร้อย กิโลเมตร สาม แกนมีรัศมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยแกนประกอบด้วยเหล็กในสัดส่วนที่สูง ซึ่งเป็นโลหะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นซิลิเกตนั่นเอง ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง มีเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสามเท่าของดวงจันทร์ และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธและดาวอังคารสองเท่าตัว ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หินที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่บางครั้งดาวศุกร์จึงถูกเรียกว่าฝาแฝดของโลกนั่นเอง บรรยากาศของดาวศุกร์ประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และอาร์กอน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สะท้อนแสงอาทิตย์ได้ดีจึงเห็นดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่สว่างสุกใสมาก ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลานานกว่าการเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ถ้าเราอยู่บนดาวศุกร์เวลาหนึ่งวันจะไม่ยาวเท่าเวลาที่ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเอง นี่คือลักษณะพิเศษที่ดาวศุกร์มีไม่เหมือนดาวเคราะห์ดวงใดๆนั่นเองครับ ดาวศุกร์ประกอบด้วยแก่นที่มีลักษณะคล้ายโลหะ ล้อมด้วยชั้นของเนื้อดาวที่มีลักษณะเป็นหินหนามาก โดยมีเปลือกนอกบางๆอยู่บนชั้นเนื้อดาวอีกทีหนึ่งโลกเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามและมีขนาดใหญ่เป็นอันดับห้าของระบบสุริยะ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าดาวศุกร์เพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร มีสภาพแวดล้อมที่ทำให้น้ำมีสภาพเป็นของเหลว และเป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่อย่างหลากหลาย โลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน และโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วันหรือ หนึ่ง ปี แกนการหมุนรอบตัวเองเอียงจากแกนตั้งฉากระนาบวงโคจรเป็น ยี่สิบสามจุดสี่สี่ องศา ทำให้แต่ละช่วงของปีโลกได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์แตกต่างกัน เป็นสาเหตุให้เกิดฤดูกาลต่างๆ ชั้นบรรยากาศของโลกสามารถแบ่งออกได้เป็น ห้า ชั้น หนึ่ง ชั้นโทโพสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปประมาณ ศูนย์ถึงสิบ กิโลเมตร เป็นบริเวณที่มีไอน้ำเมฆหมอกและพายุ สอง ชั้นสตราโทสเฟียร์ มีความสูงตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร เป็นชั้นที่ไม่มีเมฆมักใช้ในการเดินทาง สาม มีโซสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินในช่วง ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร เริ่มพบการลุกไหม้ของวัตถุนอกโลก สี่ เทอร์โมสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินขึ้นไปตั้งแต่ แปดสิบถึงหกร้อย กิโลเมตร พบอนุภาคต่างๆอยู่อย่างเบาบางมาก ห้า เอ็กโซสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินเริ่มตั้งแต่ หกร้อย กิโลเมตร เป็นต้นไป เป็นชั้นบรรยากาศที่สูงที่สุด มีบรรยากาศเจือจางมาก จนไม่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชั้นบรรยากาศ โครงสร้างของโลกประกอบไปด้วย หนึ่ง เปลือกโลกคือพื้นผิวด้านนอกสุดมีความหนาราว ห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร มีลักษณะตามภูมิประเทศเช่นพื้นที่ราบและเทือกเขาสูง สอง เนื้อโลกคือชั้นใต้เปลือกโลกจนถึงที่ระดับความลึก สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร มีองค์ประกอบหลักเป็นซิลิคอนแมกนีเซียมและเหล็ก สาม แก่นโลกชั้นนอกเป็นชั้นที่ล้อมรอบแก่นโลกชั้นใน โดยมีเหล็กในสถานะของเหลวเคลื่อนที่ล้อมรอบทำให้เกิดสนามแม่เหล็กโลก สาม แกนโลกชั้นใน โครงสร้างโลกชั้นในสุดอยู่ที่ระดับความลึก สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร มีรัศมีประมาณ สามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร และมีอุณหภูมิราว หกพัน องศาเซลเซียส ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สี่จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์เล็กที่สุดอันดับที่สองในระบบสุริยะรองจากดาวพุธ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินที่มีบรรยากาศเบาบาง มีลักษณะพื้นผิวคล้ายคลึงกับหลุมอุกกาบาตและภูเขาไฟ ดาวอังคารสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากโลก ซึ่งจะปรากฏให้เห็นเป็นสีออกแดง โครงสร้างภายในดาวอังคารแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆคือ หนึ่ง แกนกลางชั้นในสุด สอง ชั้นหลอมละลาย สาม ชั้นพื้นผิวรวมกับชั้นเปลือกนอก ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ห้าและเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวพฤหัสบดีหนักกว่าโลก สามร้อยสิบแปด เท่า และมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่าโลก สิบเอ็ด เท่า และมีปริมาตรคิดเป็น หนึ่งพันสามร้อย เท่าของโลก ดาวพฤหัสบดีหมุนรอบตัวเองด้วยอัตราเร็วสูงที่สุด เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะ ทำให้มีรูปร่างแป้นเมื่อดูผ่านกล้องโทรทัศน์ ดาวพฤหัสบดีมีวงแหวนเช่นเดียวกับดาวเสาร์ สามารถเห็นได้ในรังสีจากกล้องโทรทัศน์ที่พื้นโลกและจากยานกาลิเลโอ ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ที่ไม่มีพื้นผิวให้เหยียบ แกนกลางเป็นชั้นแข็งของไฮโดรเจนและฮีเลียมที่แข็งเหมือนโลหะ ชั้นกลางเป็นชั้นของไฮโดรเจนเหลวหนาราว สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตร ถัดขึ้นไปเป็นชั้นของโมเลกุลของไฮโดรเจนที่แตกตัวเป็นประจุไฟฟ้า ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กความเข้มสูงรอบดาวพฤหัส ชั้นบนสุดเป็นชั้นของบรรยากาศที่หนาแน่น ซึ่งประกอบด้วยไฮโดรเจน แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮีเลียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นมีเทน แอมโมเนีย ฟอสฟอรัส และไอน้ำ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่หก เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์มีวงแหวนขนาดใหญ่ที่ประกอบขึ้นจากก้อนหินที่มีน้ำแข็งปะปน วงแหวนดาวเสาร์นั้นบางมาก โดยมีความหนาเฉลี่ยเพียง ห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้น แต่เศษวัตถุในวงแหวนมีความสามารถในการสะท้อนแสงได้ดี เราจึงสามารถสังเกตเห็นได้จากโลก แต่เราไม่สามารถมองเห็นวงแหวนนี้ได้ด้วยตาเปล่า โครงสร้างของดาวเสาร์นั้นคล้ายกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งประกอบไปด้วยแกนกลางที่มีขนาดใหญ่กว่าของดาวพฤหัส ถัดออกมาเป็นชั้นของไฮโดรเจนที่แข็งเหมือนโลหะ ถัดออกมาเป็นชั้นของไฮโดรเจนเชิงโมเลกุลที่เป็นของเหลว อีกชั้นหนึ่งร้อยและเก้าสิบสี่ของดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นไฮโดรเจน และกว่าร้อยละห้าเล็กน้อยเป็นฮีเลียมที่เหลือเป็นธาตุและสารประกอบต่างๆ โดยที่พื้นผิวของดาวเสาร์มีพายุใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งหลายลูกมีความเร็วลมถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไมล์ ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เจ็ด จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งมีขนาดถึง สี่จุดศูนย์หนึ่ง เท่าของโลก นับได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามในระบบสุริยะ ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีอุณหภูมิต่ำและกระแสลมพัดแรง นอกจากนี้แกนหมุนของดาวยูเรนัสยังเอียงเกือบขนานกับระนาบวงโคจร จึงปรากฏคล้ายกับดาวเคราะห์ที่กำลังกลิ้งรอบดวงอาทิตย์ โครงสร้างชั้นนอกสุดของดาวยูเรนัสส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจนและฮีเลียม มีแก๊สมีเทนเล็กน้อยทำให้ดาวมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินอมเขียว ชั้นถัดลงมาจะเป็นน้ำแอมโมเนียและน้ำแข็งมีเทน ส่วนชั้นแกนกลางจะมีสภาพเป็นของแข็งประเภทหินและเหล็ก ดาวเนปจูนเป็นดาวลำดับสุดท้ายที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่เป็นอันดับสี่รองจากดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และมีมวลเป็นลำดับที่สามรองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ดาวเนปจูนมีสีน้ำเงินเนื่องจากมีองค์ประกอบหลักของบรรยากาศผิวนอกเป็นไฮโดรเจน ฮีเลียม และมีเทน โดยที่บรรยากาศของดาวเนปจูนนั้นมีกระแสลมที่รุนแรง และมีอุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณลบสองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส ซึ่งหนาวเย็นมากเนื่องจากดาวเนปจูนอยู่ไกลดวงอาทิตย์มาก แต่แกนกลางภายในของดาวเนปจูนประกอบด้วยหินและก๊าซร้อน ที่มีอุณหภูมิประมาณ เจ็ดพัน องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์เสียอีก ดาวเนปจูนนั้นมีขนาดและโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับดาวยูเรนัส โดยมีแกนกลางเป็นหินและน้ำแข็งที่มีความดันประมาณ เจ็ด ล้านบาร์ และคาดว่ามีอุณหภูมิสูงกว่า เจ็ดพัน องศาเซลเซียส ชั้นแมนเทิลของดาวเนปจูนประกอบด้วยน้ำแอมโมเนียและมีเทน ที่มีอุณหภูมิ สองพัน ถึง ห้าร้อย เคลวิน โดยชั้นของแมนเทิลนี่เองที่สร้างสนามแม่เหล็กรอบๆดาวเนปจูน ส่วนชั้นนอกสุดของดาวเนปจูนเป็นชั้นบรรยากาศที่ประกอบไปด้วย แก๊สไฮโดรเจนฮีเลียมและมีเทน เนื่องจากดาวเนปจูนมีการโคจรรอบตัวเองที่รวดเร็วมาก จึงทำให้ดาวเนปจูนมีลักษณะโป่งออกที่เส้นศูนย์สูตร โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางบริเวณเส้นศูนย์สูตรมากกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางในแนวขั้วเหนือและใต้ประมาณ แปดร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร สรุปคือระบบสุริยะเกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มฝุ่นและแก๊สในอวกาศ ที่เรียกว่าโซลาร์เนบิวลาจนกลายเป็นกลุ่มดาวเคราะห์ ที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์บริวารอีกแปดดวง ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และสุดท้ายคือดาวเนปจูน และนี่ก็คือโครงสร้างของระบบสุริยะที่เราอาศัยอยู่กันนั่นเองครับ แต่ใครจะรู้ว่าในอวกาศอันกว้างใหญ่ จะมีอะไรที่เรายังไม่ค้นพบอีกบ้าง ไม่แน่อาจจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้น รอให้เราค้นพบอยู่อีกก็เป็นได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ